ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับผมยินดีต้อนรับ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ด้านนี้เป็นช่องทางการติดต่อครับคุณพี่ติดต่อผมช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ครับแอดไลน์ที่เบอร์โทรครับผม ธนาคารออมสินครับ ชื่อบัญชีก็สุชาติรุ่งอินครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ช่วงเย็นนะเป็น อี พี พิเศษนะครับก็ผมมีพระใหม่ๆมานำเสนอพี่ เอฟ ซี ครับแล้วก็เป็นพระเก่าด้วยนะครับปะปนกันมาหลากหลายรายการครับ เดี๋ยวรับชมเลยนะครับเพราะว่า พี่ เอฟ ซี น่าจะรอนานแล้วนะครับเพราะว่า ผมไลฟ์เป็นวันที่สองครับใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สองร้อยสองจุดหนึ่ง นะครับใช้คำว่าจุดหนึ่งเพราะว่าตอนเช้าจะเป็นสองร้อยสามครับ รายการแรกผมมานำเสนอครับเป็น พระปกโพครับผมเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ รายการนี้สองร้อยบาทครับพระปกโพนะครับพี่ชอบพี่มารับไปได้เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ นี่นะเป็นปกโพครับปกโพนี่หมายถึงความร่มเย็นนะครับ อ่า พี เอฟ ซี ท่านใดชอบพระปกโพก็มารับไปได้เลยครับ นี่ครับเปรียบเสมือนความร่มเย็นครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเป็นปกโพรับรองว่ามีเกจิสร้างแน่นอนแต่ผมไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งครับสองร้อยบาทครับการประเดิมครับผม รายการต่อไปครับผมเป็น อ่าเป็น ปิดทองแท้เลยนะเนี่ย เป็นปีหนึ่งหกครับอ่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับรายการนี้สามร้อยบาทพี่ชอบพี่มารับไปครับ ผมถือว่าเป็นทองคำแท้ปิดเลยนะครับเพราะว่า แบบนี้เขาเรียกว่าทองคำแท้ปิดนะครับก็ แล้วเป็นปีหนึ่งหกนะครับพี่ชอบพี่มารับไปครับ สามร้อยบาทราคานี้เบาเหลือเกินครับพี่
มีชื่อตน บนบัตรเชิญสักครั้ง มีสาวร่วมทาง
รายการต่อไปครับผมเป็น
น้ำสัง
พระพระกุนะครับดูนะครับเป็น พระลีลายืนครับผมรายการนี้สองร้อยบาทครับเนื่องจากมีรอยบินด้านนี้นะครับ นี่นะครับเป็นพระกุแน่นอนนะครับ ลีลาสุโขทัยยืนครับผมก็สภาพนี้สองร้อยบาทครับ ไลท์ไวเคมไวนะครับดูนะครับ รายการนี้หลวงพ่อแดงครับพี่หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับก็ เหรียญสภาพใช้ครับศึกๆครับพี่ รายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทพี่ชอบพี่มารับไปครับ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับเหรียญนี้ เนี่ยเป็นเหรียญเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพใช้ศึกนะครับแล้วก็กระไหล่ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ
คืองานของตัวเองบ้าง ขอมีชื่อตน
รายการต่อไปครับผมเป็น
เชิญสักครั้ง
นี่นะครับ
มีสาว
นางพญาครับผมรายการนี้สวยเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยเลยครับนางพญาองค์นี้เม็ดแร่นี่เพียบเลยครับ แล้วก็เป็นพระกุซะด้วยนะครับดอกมะขามเปียกก็มีด้วยครับเม็ดกรดเม็ดทรายนี่เพียบเลยครับ รายการนี้สี่ร้อยบาทพี่ชอบพี่มารับไปครับ ใหม่ผมว่าราคาตามใหม่นะครับเก่าว่าราคาตามเก่าครับ เก่าก็ไม่ได้แพงนะครับเพราะว่า ผมเปิดราคานี้ก็เบาเหลือเกินครับพี่สี่ร้อยบาทนี่เบามากๆครับอยู่ในชุดเป็นจะภาคีพี่นำเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ นำเข้าได้เลยครับชุดเป็นจะภาคีครับผม รายการต่อไปเป็นซุ้มกอครับดูนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับดูนะครับดูให้ดีนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อดำด้วยครับ นี่เลยครับคราบกุยังติดอยู่เลยนะครับเขาเรียกว่าคราบเบ้านะครับเดิมยังอยู่นะครับก็รายการนี้ผม ขอที่สี่ร้อยบาทเหมือนกันพี่ชอบพี่มารับไปครับ เป็นพระกุส่วนใหญ่จะราคาแบบนี้ครับสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับไม่เกินเจ็ดร้อยครับของผมนะ สวยมากก็ไม่เกินเจ็ดร้อย ราคาอยู่ประมาณนี้ครับผม
ผู้ชายคน
ขึ้นอยู่กับผมนะครับราคาครับก็เบาเหลือเกินครับพี่รายการนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ
บอกย้ำในใจ
อยู่ในกรอบซะด้วยนะครับดูนะครับ
จะดูแลเธอให้ดีที่
รายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทเนื่องจากไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรแต่แหม่เลี่ยมเรียบร้อยเหลือเกินนะครับ
สองเรานั้นเหมือนทางชำรุด
เลี่ยมสวยมากนะครับเรียบร้อยด้วยนะครับ เหมือนตั้งใจเลี่ยมเลยนะครับรายการนี้นะครับ
บางครั้งสะดุด
นี่นะครับก็
อยากให้เธอเข้าใจ ด่านความยากไร้
รายการต่อไปเป็นแหวนครับผมแหวนหลวงพ่อช่อรายการนี้สองร้อยบาทครับพี่สภาพศึกสภาพใช้นะครับ
ข้ามไปไม่พ้น
ที่ไหนผมยังไม่รู้เลยนะครับ
ต้องค้นเที่ยวเริ่มต้นใหม่
ดูง่ายอยู่แล้วนะครับสองร้อยบาทพี่ชอบพี่มารับไปได้เลยครับ ต่อไปเป็นนางพญาเนื้อสีเทาหายากครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับผมเป็นเนื้อออกเทาครับ
บางครั้งไม่ได้
ออกเขาเรียกว่า
ตั้งใจ
แหม
จะให้คำรักรักเรา
เนื้อเหมือน เหมือนอะไรนะ บอกไม่ถูกเลยนะครับ
กินเหล้า
เนื้อแบบนี้นี่
เรื่องเมา
ถ้าไม่เก่านี่ไม่เป็นได้นะบอกเลยครับ
บ้าง
เบาเหลือเกินครับพี่รายการที่สี่ร้อยบาทนะครับ
เหินห่างเพราะ
ผมไลฟ์แบบนี้เลยนะครับ ตอนเช้าจะมีการเล่าเรื่องบ้างเล็กน้อยนะเพราะว่า ผมเนี่ย
เธอต้อง
บางทีก็เล่าเรื่องนู่นนี่นั่นครับ
นอกกาย
เขาเรียกว่า เล่าไปเรื่อยนะ
แต่ไม่
รายการนี้แม่แขนหายนะพี่สามร้อยบาทแล้วกัน นี่นะครับแขนหายตรงนี้นะครับแต่ว่า สมเด็จไม่แน่ไม่นอนนะพี่คนชอบมีนะครับผมบอกก่อนนะครับ ดูแล้วถูกพิมพ์พี่ชอบพี่มารับไป
ยามเพลอ
ราคานี้เบาเหลือเกินครับพี่
ยังคงที่ รักอาจมีมันแต่ไม่มีวันพรากใจดวงนี้
นี่นะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเอ้า องค์นี้คุ้นเลยนะครับ
ทุกอย่างต้องไปได้
เดี๋ยวผมคุ้นอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนว่าเมื่อเช้าเนี่ย มีพิมพ์นี้ด้วยหรือเปล่า อ่ะผมไม่แน่ใจนะครับ
ใจ
พิมพ์เดียวกันเลยนะครับ พี่ดูนะครับ เมื่อเช้ามี เอฟ ซี หลายท่านปิดองค์นี้ไม่ทันนะครับ ก็ เดี๋ยวผม อ่า รายการนี้ผม ผมขอที่ สี่ร้อย บาท พี่ชอบพี่มารับไปครับ อันนี้เป็นช่วงเย็นนะครับ ผมจะไล่ให้นะครับ ทุกท่านเลยนะ ตอนนี้มีตามเก็บ เขาเรียกว่าเก็บตกเนี่ย มี มีหลายคนเหมือนกันนะของผมนะ ก็ เดี๋ยวต้องตามไล่ครับ ไล่แล้วผมก็ต้องทำการแพ็คเลยเย็นนี้เลยนะครับ เพื่อพรุ่งนี้จะ จะได้ไลฟ์ต่อแล้วไม่ต้องมัว มัวเหนื่อยแพ็ค
ผู้ชายคน
พระที่ลูกค้าปิดไว้เนาะ
ยังเป็นคนดีของ
เนี่ยรายการนี้ สองร้อย บาทครับ ยังไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรเลยนะครับ
ไปบ้างยามเพลอแต่ใจรักเธอนั้นยัง
แต่เลี่ยมเก่าเดิมครับ ของผมสตาร์ทที่ สองร้อย นะพี่ เพราะว่า ค่าส่งผมค่อนข้าง หนักนิดนึงครับเพราะว่า
แต่ไม่มีวันพรากใจ
รายการต่อไปเป็นหลวงพ่ออะไรเอ่ย
ดวง นี้ทุกอย่างต้องไปได้ดีขอเพียงแฟน
ไม่แน่ใจเลยนะครับดูให้ดีนะครับ จัดสร้างรุ่นอะไรนะ ซุ้มประตูอะไรเอ่ย ไม่แน่ใจนะครับ รุ่นเพชร เพชรกับ อ่า เพชรกับหลวงพ่ออะไรเอ่ย สองร้อย บาท พี่ชอบพี่มารับไป พระเนื้อเงินหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ ไม่รู้จักด้วยครับ ไม่เขียนชื่อด้วยว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ แบบนี้ก็เล่นยากอยู่นะครับ อ่า รายการนี้หลวงปู่หกครับ สองร้อย บาทครับ หลวงปู่หกพร้อมกล่องเลยนะ แบบนี้ดูง่ายเลยครับ หลวงปู่หกครับ พื้นที่เล่นกันนะครับ เขาเรียกว่าซีลเดิมกล่องเดิมครับ สองร้อย บาทพี่ หลวงปู่หกผมนะ มา สองร้อย บาทเลยครับ เบาเหลือเกินครับ รายการต่อไปครับ ดูนะ เป็นนางพญาครับ รายการนี้ผมขอที่ สองร้อย บาทพี่เป็น เขาเรียกว่าเข่าตรงเนาะ มีสภาพโดน ใช้ มีสภาพใช้เนาะ เขาเรียกว่าสภาพใช้สึกด้านหน้านิดนึงนะครับ หรืออาจจะไปโดนอะไรขูดมานะครับ ก็ราคานี้เบาๆเลยครับพี่ สองร้อย บาทครับ เบอร์สิบห้าครับ ต่อไปเป็นเบอร์สิบหกครับผม เบอร์สิบหกนี่มาเป็นสมเด็จครับ พี่ดูให้ดีนะครับ องค์นี้นะครับ พระมีองค์เดียวนะครับ ดูให้ดีนะครับ แล้วก็ รายการนี้ของผม เจ็ดร้อย บาท พี่ชอบพี่มารับไปครับ ดูให้ชอบนะครับ มีรายการเดียวเลยนะครับ นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับ ดูนะครับ
จนได้
เอฟ ซี บอกดูนะครับ แต่ภาพไม่ชัดเลย
ช่วยมองด้วยความเห็น
นี่ครับ ดูให้ดีนะครับ
อุปสรรค
โอ้โหเหลือเกินนะครับดูนะครับ องค์นี้สวยนะพิมพ์ดีมากและหนาได้ขนาดด้วยนะครับ สมเด็จนี่จริงๆไม่ได้บางนะครับอย่าเข้าใจผิดนะพี่สมเด็จจริงๆก็หนานะ เจ็ดร้อยบาทราคานี้เบาเหลือเกินพี่เดี๋ยวมี พี เอฟ ซี มาปิดแน่นอนครับ ผมบอกเลยว่าพระองค์นี้ไม่อยู่กับผมนะครับเดี๋ยวปิดแน่นอนเลยครับ เนื้อจัดแบบนี้ด้วยครับแล้วมีแป้งด้วยครับ ราคานี้เบาเหลือเกินพี่เป็นเบอร์ที่สิบหกครับต่อไปเป็นเบอร์ที่สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดนี้เป็นพระทางเหนือทางเหนือนะครับเขาเรียกว่าพระเปิมลำพูนเนาะ พระเปิมรายการนี้สองร้อยบาทพี่ชอบพี่มารับไป นี่นะครับ คือผมถือว่าแตกนะถ้าไม่แตกในองค์นี้ผม เจ็ดร้อยอัพอะผมบอกเลยว่า ยังไงต้องมีห้าหกร้อยถึงเจ็ดร้อยนะครับแต่มีบินตรงนี้ผมเอาสองร้อยบาทพี่ชอบพี่มารับไปครับ รายการต่อไปครับผม มาเป็นจรวดเลยนะครับผมนะครับวัดป่าใต้พัฒนารามรายการที่สองร้อยบาทเหรียญสวยๆพี่หลังไก่นะ เหรียญดูง่ายแน่นอนครับ แบบนี้ดูง่ายครับทำให้ดูง่ายเลยครับ เบอร์สิบแปด สองร้อยบาทพี่ชอบพี่มารับไปครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับพี่สองร้อยบาทปีศูนย์หกครับ พี่ชอบพี่มารับได้เลย คนดูช่องผมบางทีก็งงนะเอ๊ะทำไมเองไลฟ์ไวจัง <laughs> บางบางวันก็ช้าช้านะบางวันก็ไวเหลือเกินนะเขาบอกไม่ทันเลยนะแหม่มีนะครับ รายการนี้สี่ร้อยบาทครับมีรอยบิ่นนิดนึงด้านข้างซ้ายมือนะครับซ้ายมือผมนะขวามือพระนะครับก็หัวมุมด้านนี้ครับ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับผม เบาเหลือเกินครับ เป็นฐานแซมนะครับพี่ดูให้ดีนะครับมีแป้งมีอะไรด้วยนะ พระแบบนี้ควรเก็บไว้ก่อนนะพี่ เจอแล้วเก็บได้เลยครับ เหมือนไฟมันไม่ค่อยชัดนะวันนี้ อ่าต่อไปเป็นแหวนครับ หลวงพ่ออะไรอีก เมื่อกี้หลวงพ่อช่อนี่หลวงพ่ออะไร โอ้โหหลวงพ่อช่อเหมือนกันเลยนะเอ๊ะทำไมผมผมมีแหวนอย่างนี้เยอะจังเว้ย แปลกนะหลวงพ่อช่อนี่มีเยอะเนี่ย สองร้อยบาทครับ คนเขียนเขียนไม่ทันไลฟ์ไวหรือไม่ไวก็ ไม่รู้ <laughs> นี่นะครับ รายการนี้สมเด็จครับพี่ดูนะครับ รายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะพี่ก็พี่ชอบพี่มารับได้เลยครับ ยามเย็นครับพี่ ทำงานมาเหนื่อยๆครับฟังเพลงไม้พิรมพรครับ
ไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
แม่ เข้าบรรยากาศครับแม่
รองรับพ้นความขาดแคล นอยากแค้นพี่กลัวเธอ
นี่ครับก็ สามร้อยบาทผมชอบมากนะครับไม้พิรมพรนี่ ร้องเพลงแบบโดนใจ ผมมากๆเลยนะผมชอบมากๆเลยใครชอบก็ทักมาคุยกับผมได้นะครับ
เที่ยวก่อ
อ่ารายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่พี่ชอบพี่มารับเลยนะครับเป็นพิมพ์เขาเรียกว่า สมเด็จวัดระฆังเนาะมีฐานแซมนิดๆนะเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรผมยังไม่แน่ใจนะแต่พระเนี่ยค่อนข้างดูดีนะครับบอกเลยว่า ดีในรูปแบบของผมนะครับ พี เอฟ ซี ต้องเรียนแบบนี้นะครับบางที พี เอฟ ซี อาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับแต่ผมชอบพระลักษณะแบบนี้นะส่วนตัวผมนะคือ คือเขาเรียกว่าพระมีคราบแป้งแบบนี้ เขาเรียกว่ามีรอยคราบการทำนะครับ การทำโบราณโบราณครับเขาเรียกคราบแป้งนะสมัยนี้มัน ไม่ค่อยมีแป้งกันนะ รายการนี้หลวงพ่อเดิมครับพี่
ก็ไม่มี
เนี่ยหลวงพ่อเดิมพี่ดูเนื้อนะครับเม็ดตาเป็นเม็ดบัวครับสามร้อยบาทพี่วันนี้มาเลยครับ บางทีก็เป็นพระตกหล่นจาก อี พี บ้างผมมารวมกันนะพี่
จมอยู่กับพี่
ดูไปก่อนครับเผื่อมี พี เอฟ ซี ท่านใดชอบรักอยู่นานแล้วแต่ว่าราคายังไม่โดนใจ
ว่ารอยยิ้ม
ก็มาดูย้อนหลังได้นะครับ
ให้ใจพี่
รายการนี้สองร้อยบาทครับยังไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ น่าจะเป็นพระจีนนะ
พี่ขอขอบคุณที่น้องมีใจ
นี่ครับซุนซุนเฮงนะครับดูครับโอ้โหพระจีนนะครับสองร้อยบาทราคานี้เบาเหลือเกินครับ นครนายกครับดูนะครับวัดทองอะไรนะวัดทองย่อนอ่า ทองหยอดหรือทองย่อนเนี่ย
เริ่มมองเห็นทาง
หมายเลขที่ยี่สิบห้านะพี่สองร้อยบาทนะต่อไปยี่สิบหกครับ หลวงพ่อจำเนียนนะครับดูนะครับ
ด้วย
หลวงพ่อจำจำเนียนหลวงพ่อจำเที่ยง หลวงพ่อจำเนียนผมเห็นเป็นทอทหารนะครับ เนียนหรือเปล่านะ สองร้อยบาทครับพี่พร้อมเลี่ยมเลย ไลฟ์ไปเรื่อยๆครับของผมนะครับมาดูไวๆเลยครับพี่ ไวๆเขาเรียกว่าด่วนครับ รายการนี้เหรียญสวยมากพี่ผมขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่ชอบพี่มารับได้เลยครับนี่คือหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีครับนานๆจะมาครับแล้วมีต่อโค้ดด้วยนะครับต่อคำว่าโต๊ะนะครับดูนะครับ
ขอบคุณ
โต๊ะหรือยันอะไรไม่แน่ใจนะ เหมือนคำว่าโต๊ะเลยนะครับแล้วดูใบหน้าใบตามาเหย่เก้นะครับดูครับ
ต้องขออภัยใจ
เส้นผมมาเป็นเส้นเสี้ยนเลยครับ
ยิ้ม
พี่ชอบพี่มารับได้เลยครับ นี่หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีครับ
เห็นทาง
หลวงปู่โต๊ะนะครับดูครับ แล้วก็คำว่าอะไรเอ่ย
เราจะสร้าง
ประดู่ฉิมพีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
กัน
อนุสรณ์โรงเรียนนะสร้างโรงเรียน ราคานี้เบาเหลือเกินครับพี่ รายการต่อไปเป็นอินโดนะครับ อินโดจีนพี่ดูให้ดีนะครับอินโดจีนไม่ต่อโค้ดครับ รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทพี่ชอบพี่มารับไป โค้ดไม่มีนะครับเขารีบนะครับรีบไปทำสงครามครับผม ส่วนใหญ่อะอินโดจีนนะโค้ดไม่ค่อยมีมีเยอะนะครับแล้วก็ดูเบ้าประกบพี่ดูเบ้าประกบตัวนี้ไว้นะครับถ้ามี กับพระอินโดจีนคือใช้ได้ครับพี่เก๊แท้ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าถ้ามีแบบนี้คือใช้ได้ครับเขาเรียกว่าพระประกบแม่พิมพ์ครับ กรรมวิธีการทำเขาถูกต้องนะครับ พี่ชอบพี่มารับไปราคานี้เบาเหลือเกินแล้วเนื้อแห้งมากครับ ดูให้ดีนะครับ
เป็นสามัญชนคนจนไม่มีนามบัตร
สิบห้านาทีแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็เบอร์ยี่สิบแปดครับ ต่อไปเป็นเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ
ประกาศม
เบอร์ยี่สิบเก้าชินราชสองร้อยบาทครับพี่ อย่างกับนาฬิกาเลยนะครับ น่าจะเป็นนาฬิกาเลยนะเนี่ย โอ้โห นาฬิกาชินราชนะครับ
คนงามสาวทุ่งเข้ากรุงเวีย
เบาเหลือเกินครับพี่ ราคานี้ครับ ยามเย็นครับพี่ เก็บพระกันไว้ก่อนพี่ เก็บไว้ดูกันก่อน เพราะว่าในอนาคตจะหายากนะพระเครื่องอ่ะ
มีสิทธิ์
ผมบอกก่อนครับในอนาคตจะไม่มีนะ สำหรับช่องผมนะ คนอื่นเขาอาจจะมีเยอะก็ได้นะครับ แต่ช่องผมอาจจะน้อยลงลดน้อยลงครับ แต่ว่าผมจะพยายาม
ช่วยแม่
มีนะครับ จะพยายามหาพระมาให้จงได้นะครับ เดี๋ยวผมว่าจะไปบ้านลุงผมนะ ลุงผมโทรตามตั้งหลายรอบแล้วยังไม่ได้ไปนะครับ อ่า อันนี้เป็นลุงนัทนะครับ ลุงมนัสบัวทองนะครับ เป็นคนอ่างทองครับ นี่ลุงผมนะ คือเล่นดนตรีมาด้วยกันตั้งแต่เด็กแต่เล็กแต่น้อยครับ ก็เป็นเพื่อนพ่อแต่ว่านับถือกันแบบลุงครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวหาแกนะครับ ไปดูพระ สองร้อยบาทครับ เป็นหลวงพ่อรวยนะ วัดตะโก รายการนี้หลวงพ่อรวยครับ
อย่าลืมพี่มสาม
นี่นะครับ เป็นเบอร์สามสิบครับ รายการต่อไป อ่า เป็นเหรียญนี้นะครับ
ไม่
ผิวหิ้งเดิมๆครับพี่ ชินราชนะครับ
จะลุยด้วย
เหรียญนี้สี่ร้อยบาท พี่ชอบพี่มารับไปได้เลยครับ เมืองพิษณุโลกนะครับ ดูนะครับ สี่ร้อยบาทครับ พี่ดูกระแสเหรียญให้ดีนะครับ ชอบมารับไปได้เลยครับ
ให้น้อง
ห่วงเชื่อมครับ แล้วก็พระพุทธชินราชนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญในตำนานเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างหายากนะ ไม่ค่อยเจอนะครับ เจอก็ไม่สวยครับ เหรียญนี้ถือว่าสวยมากครับ ราคานี้เบาเหลือเกินครับพี่ ผมไลฟ์ไปตามเรื่องตามราวนะครับ พี่ดูชอบพี่ปิดได้เลยครับ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ สวยมากครับพี่ องค์นี้สี่ร้อยบาท พี่ชอบพี่มารับไปครับ หลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้ครับ ก็เป็นพระผิวเดิมๆครับ สภาพแบบนี้นะครับ ก็ชอบปิดได้เลยครับ สี่ร้อยบาทครับ ราคานี้เบาๆเลยครับพี่
เป็นสามัญชนความทนไม่มี
รายการต่อไปครับผมเป็น
จะลุยด้วยใจยืน
อ่ะ หลวงพ่ออะไรเอ่ย
แม้ยัง
หลวงปู่โต๊ะอีกแล้วนะครับ มาจากไหนครับเนี่ย โอ้โห
ไอ้หนุ่ม
อุ้ย เหรียญนี้สวยนะเนี่ย หลวงปู่โต๊ะเหรียญอะไรเนี่ย
ให้น้อง
เป็นเหรียญปีสามแปดทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สามร้อยบาทครับพี่เหรียญนี้นะ เหรียญใหญ่นะ
ที่จะสร้างตนให้น้อง
รายการต่อไปครับผมเป็น นี่ พระล่วงโลดอะไรเนี่ย โลดมลิตนะครับ ดูครับ โลดนฤทธิ์ เขาเรียกว่าพระล่วงโลดนฤทธิ์นะครับ ดูนะครับ ใช่ปะ พระร่วงโรจน์นฤทธิ์นะครับ แล้วก็ จังหวัด นครปฐมนะครับ ดูครับ ปฐมเจดีย์นะครับ วัดพระปฐมเจดีย์ ราชอ่าราชอ่า ราชวรมหาวิหารนะครับ รายการนี้สองร้อยบาทพี่ชอบพี่มารับไปครับ สวยเหลือเกินครับ รายการต่อไปครับผมเป็นขุนแผนเนื้อเก่าๆครับ นี่นะครับโอ้โห รายการนี้สองร้อยบาทพี่ชอบเนื้อพี่มารับไปครับแทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับเนื้อเป็น เม็ดกรวดเม็ดทรายไปหมดเลยกระจายหมดเลยครับ นี่นะครับสามสิบห้าครับต่อไปเป็นสามสิบหกครับ สามสิบหกเป็นหลวงพ่อเกิดครับโอ้โหเหรียญนี้สวยนะเนี่ย นานๆจะมานะครับเหรียญนี้นะครับ แหม่กล้องเลนะครับ
เกิดเป็นคนจนต้องทนเหงาใจ อย่างนี้
นี่นะพระอุปชาเกิดนะเหรียญนี้ผมขอที่โอ้เหรียญนี้สวยนะพี่ค่อนข้างสวยเลยนะ หลวงพ่อเกิดเหรียญนี้ผมขอเจ็ดร้อยบาทพี่ชอบพี่มารับไปนะครับ ผมบอกก่อนว่าพระสวยนะครับรายการนี้นะครับ
ว่ามันรวดเร็ว
นี่คือหลวงพ่อเกิดนะครับ
มันยากที่ต้องทำ
โอ้โหพระบางทีโดนแสงจะสะท้อนกลับมานะครับก็ทำให้ดูความคมชัดเนี่ย ยากนิดหนึ่งนะครับก็ แบบนี้เลยนะครับ ตามรูปตามภาพเลยครับ ยังไงไม่มีการหลอกตาแน่นอนพระชัดคือชัดคมคือคมครับ ดีคือดีไม่ดีคือจบครับ เจ็ดร้อยบาทเบาเหลือเกินครับพี่
อีกครั้ง
ต่อไปเป็น เหรียญหลวงพ่ออาจนะครับโอ้โหชื่อดีนะหลวงพ่อหลวงปู่อาจ ดีอะไรนะอ่านว่าดีวดาตุยเอ๊ะตุย <laughs> อ่านว่าอะไร
ฟังครองเจ้าลืมทุ่งทองเคยได้ครองความ
ฮะ อะไรนะ ตุ๋ยนะโอเค หลวงพ่อปู่อาจนะผมไม่รู้ที่แล้วพี่สองร้อยบาทมา ไม่รู้จริงๆครับ พระนอกสายผมบอกเลยว่ามีโอ้โหเป็นกำมังพี่ไลฟ์วันนี้ก็ไม่จบแล้ว ขนาดผมไลฟ์เร็วแล้วนะเนี่ยพี่รายการนี้สามร้อยบาทพี่ชอบพี่มารับไปครับ เนื้อนี่จัดจ้านแน่นอนไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องความเก่าเนี่ย ของผมเนี่ยเน้นจะเป็นเฉพาะพระเก่าด้วยนะครับ ถ้าเก่ามาเนี่ยได้ความเลยนะครับ รายการต่อไปครับผมเป็นหลวงปู่ศุขครับ รายการนี้สองร้อยบาทพี่เนื้อตะกั่วเนาะ มีอะไรก็คุยกงๆเลยครับนี่คือเนื้อตะกั่วครับพี่ไม่ใช่เนื้อชินเงินนะครับ เป็นหลวงปู่ศุขเนื้อตะกั่วครับดูครับ พิมพ์แบบนี้เลยนะครับ
จากใจของ
รายการต่อไปครับผมเป็นพระเปิมลำพูนครับดูนะครับดูให้ดีนะครับ เออพระพระเปิมพระคง พระคงนะครับแบบนี้สายเหนียวครับต้องมีนะครับ ต้องมีเก็บเลยครับสายเหนียวครับรายการนี้ผมขอสามร้อยบาท สายเหนียวต้องมีเก็บไว้นะพี่ผมบอกก่อนนะครับนี่คือพระคงลำพูนครับคืออยู่ยงคงกระพันครับผม ต้องมีนะครับแบบนี้นะครับ รายการต่อไปครับผมเป็น อ่าพระยืนนะครับดูนะครับดูให้ดีนะครับ รายการนี้ผมขอที่ สองร้อยบาทครับเป็นยืนสุโขทัยนะทิ้งดิ่งนะทิ้งดิ่งเล็กๆกลมๆแบบนี้นะครับ เขาต้องมีชื่อเรียกของเขานะต่อไปเป็นเนพระพ่อบุญธรรมผมนะหลุดมาสองร้อยบาทครับเป็นหลวงพ่อเงิน ปิดตาหลวงพ่อเงินกุวัดห้วยเขนนะครับ ไปเลยนะครับเบอร์ที่เท่าไหร่สามสิบสองต่อไปเอ้ยสี่สิบสองต่อไปเป็นเบอร์ที่ สี่สิบเนี่ยอ่าอันนี้หลุดมานะครับสองร้อยบาทสมเด็จย่าครับสี่สิบสามครับผม สมเด็จย่าเก่าๆหลุดมานะครับดูนะครับ เบาเหลือเกินครับพี่ หลุดจองมานะครับตั้งแต่ อี พี แรกๆ อี พี ที่หนึ่งที่สองนะครับ ผมจำได้นะครับก็ นำมาไลฟ์ต่อนะครับ รายการนี้ผม เอาสามร้อยบาทแล้วกันพี่พระ มันเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่า แตกๆบ้างนะครับก็มีรอยร้าวแต่ว่าพระแก่งนะครับพระจริงๆเนื้อแก่งนะแต่ว่าร้าวเดิมจากแม่พิมพ์ครับโดยแม่พิมพ์เป็นนะครับก็สามร้อยบาทครับราคานี้เบาๆเลยครับพี่ ต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินรายการนี้สี่ร้อยบาทพี่ชอบพี่มารับไป ใบหน้าน่ารักเลยนะครับ ก็มีรอยแทงตะไบด้วยนะครับ คือเป็นพระเก่าๆจริงๆนะครับ สี่สิบห้าครับผมต่อไปเป็นสี่สิบหกครับ สี่สิบหกเป็นสมเด็จครับ รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับเบาเหลือเกินครับพี่ เบามากๆเลยนะครับ แคปให้ทันนะพี่ผมบอกก่อนนะครับ ไปไวเลยนะครับ ต่อไปรายการต่อไปครับเป็น พระยืนนะครับรายการนี้สองร้อยบาทพี่ชอบพี่มารับไป ยืนในซุ้มระฆังนะหรือซุ้มประตูรั้วนะครับ ยืนแปลกๆนะครับแล้วเนื้อแบบนี้นะครับ สี่เจ็ดครับต่อไปเป็นสี่แปดครับ สี่แปดเป็นซุ้มกอองค์เล็กสองร้อยบาทครับพี่ชอบพี่มารับไปได้เลยครับ พระกุผมมีเยอะนะพี่บอกก่อนนะที่เรายังไม่เคยเห็นกันโอ้โหที่ผมยังไม่เคยเห็นก็มีนะ แต่ว่าต้องค่อยๆเอาออกมานะพระเหรียญที่ไม่รู้จักที่ไม่เคยเห็นก็มีเยอะนะครับอย่างเงี้ยไม่รู้เลยนะครับ อย่างนี้สองร้อยบาทครับพี่ ใครรู้ก็ปิดได้เลยครับพี่ไม่ยากเลยนะ รายการต่อไปครับผมเป็น หมากทุยอ่านี่หลุดมานะ แสนจะเก่าเลยพี่หลุดมาจากราคาเป็นพันๆนะพี่วันนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทพี่ชอบพี่มารับไป เป็นเขาเรียกว่าหมากทุยหลวงปู่สุขหรือเปล่าหรือหลวงปู่เอี่ยมพ่ออะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่แบบนี้บอกเลยว่าเนื้อน้ำมันมากเก่ามากครับ เรื่องเก๊แท้นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ รายการต่อไปเป็น
รับสู่ความคม
ปิดตาองค์น้อยนะครับ รายการนี้สองร้อยบาทพี่ชอบพี่มารับไปครับ มันมากเบอร์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ
แค่ด้วย
เอาละครับ เดี๋ยวจะเหินลงแล้วนะครับ เครื่องบินจะเครื่องร่อนจะร่อนลงแล้วครับ ตอนนี้ครับ เร่งเลยครับดูครับ รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาท พี่ชอบพี่มารับไป ตามสภาพนะพี่ เหรียญสภาพใช้แบบนี้ผมก็เปิดราคานี้นะครับ
เนื้อ
ไม่ยากเลยนะพี่
นุ่ม
นี่นะครับ ก็จะไปยากอะไรครับดูนะครับ นี่ครับห้าสองครับ
ห่วงใย
ต่อไปเป็นเบอร์ห้าสิบสามนะครับ
คนเขาปองนินทา
รายการนี้สองร้อยบาทพี่มีรอยแตกนะครับ ไม่ยากเลยนะครับห้าสิบสามครับ
ได้นั่ง
อัดอั้นมาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับแหมผมจะไลฟ์ยาวๆซะหน่อย คลิปตัดไปซะได้นะครับแหมเมื่อเช้าเสียดายนะครับ อันนี้หลวงพ่อทองวัดเขากบหรือหลวงพ่อกบวัดเขาจิติกานะไม่แน่ใจนะ แต่เกี่ยวกับกบแน่นอนครับ รายการนี้สองร้อยบาทครับ
นี้ไม่คิดใฝ่ฟ้า
ผมรีบนะพี่ไม่ใช่อะไร ไปรับนักเรียนจะห้าโมงแล้ว
ข้าว
<laughs> ไลฟ์ช้านะวันนี้ผมแพ็คของโอ้โหหลายกล่องนะครับ
ด้วยหรือน้องที่คนเขามองดู
รอน้องๆกลับมากันครับก็
ไรทางแก้ว
น่าจะกลับมาคืนนี้ครับ เพราะว่ามาก็อาจจะ
เป็นไร
ช่วยได้บ้างนะครับ
เมียของพี่
เดี๋ยวเหรียญนี้อะไรเอ่ย เอาเหรียญนี้เหรียญปิดท้ายปิดท้าย
ยาก
ปิดท้ายสี่ร้อยบาทหลวงพ่ออะไรเอ่ยไม่รู้แต่เนื้อเก่า
แค่อะไรถ้า
อุปชาโม อ่า อุปชาโมนะ เหรียญอุปชาโม เหรียญปีลึกอยู่แล้วนะครับแบบนี้ครับ ตกหล่นมาเหรียญนึงนะครับห้าสิบห้าครับผม ก็เรียบร้อยครับ อี พี สอง สองร้อยสองจุดหนึ่งครับ เป็นช่วงเย็นครับพี่ จบลงครับ แล้วก็ขอให้พี่ เอฟ ซี มีความสุขกับคลิปนี้นะครับ ครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ